สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบแปดกันแล้วนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะพระบ้านๆนะคะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะนี่นะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนะคุณลูกค้า หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นหลวงพ่อทวดหลวงปู่ดูนะคะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสวยมากเลยนะคะคุณลูกค้า เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆกันเลยนะหลวงพ่อทวดหลวงปู่ดูนะคะสามร้อยบาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญพระอุปชากันนะคะสองสี่หกเก้านะคะเหรียญพระอุปชากันสองสี่หกเก้านี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท เหรียญสวยๆเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะสองสี่หกหกนะคะเหรียญวัดปากคลองมะขามเฒ่าสองสี่หกหกนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้า เหรียญสวยๆเลยนะคะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ เหรียญนี้หนูเอ่อสองสี่แปดหนึ่งนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนะ ท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ เหรียญสวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าสามร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นเหรียญ เหรียญหล่ออรุณเทพบุตรนะคะเหรียญหล่ออรุณเทพบุตรหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมนะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะสวยๆกันเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้ สวยๆกันเลยนะต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็นรูปหล่อโบราณเนื้อสำริดเงินนะคะรูปหล่อโบราณเนื้อสำริดเงินองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะ ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนเหมือนกันนะคะท่านใดรู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะเป็นเนื้อสำริดเงินนะคะสามร้อยห้าสิบบาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะรอโบราณนะคะ อันนี้ไม่รู้ที่นะท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะ หล่อโบราณนะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นพระหูยานชินเงินลพบุรีนะคะ เออนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะพระหูยานชินเงินลพบุรีนะคะ นี่นะสวยๆกันเลยนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จเจ็ดชั้นนะคะ องค์นี้หนูอาสี่ร้อยบาทนะพระสมเด็จเจ็ดชั้นสี่ร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะ สี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระสมเด็จหลวงปู่จันทร์วัดโฉ ชงหรำนะคะวัดชงหรำนะ เออสมเด็จหลวงปู่จันทร์วัดชงรำนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะสี่ร้อยบาทนะวัดชงรำนะคะ หลวงปู่จันทร์นะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระธาราวดีนะคะไม่รู้ที่นะคะคุณลูกค้าเป็นพระธาราวดีนะเอออันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ สิบสี่นี้เป็นพระสังกระจายผงคุกรักปิดทองนะคะหลวง หลวงพ่ออะไรเนาะ หลวงพ่อแก้วนะคะคุณลูกค้าหลวงพ่อแก้วนะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ พระสังกระจายผงคุกรักปิดทองหลวงพ่อแก้วนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะปุ๊กรุกดีนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ สิบห้านี้เป็นพระสังกระจายหลวงเอ้ยเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ <laughs> อันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมผงคุกรักนะคะองค์นี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทนะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมผงคุกรักนะคะห้าร้อยบาทนะคะสนใจก็โทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ สิบหกนี้จะเป็นเครื่องรางแร่นะคะเครื่องรางแร่นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท นี่นะสวยๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะเป็นเครื่องรางแร่นะคะคุณลูกค้า สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนี้เป็นเขี้ยวแกะมีจานนะคะไม่รู้ที่นะคะคุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ นี่นะคะ อันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท เป็นเขี้ยวแกะนะคะมีจานนะสี่ร้อยบาทนะคะ สนใจชอบก็โทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนี้จะเป็นหัวแหวนพี่รอดหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะคะ นี่นะหัวแหวนพี่รอดนะคะหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าอันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทเป็นแหวนนะคะ หลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนสี่ร้อยบาทนะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้านี้จะเป็นพระปิดตาหินสบู่นะคะคุณตาบอกว่าเป็นหินสบู่นะพระปิดตาหินสบู่หลวงพ่อจ้อย วัด วัดบางช้างเหนือนะคะหลวงพ่อจ้อยวัดบางช้างเหนือ หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะองค์นี้หนูห้าร้อยบาทนะ ชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะเป็นหินสบู่นะคะคุณลูกค้า สวยๆเลยนะ หลวงพ่อจ้อยวัดบางช้างเหนือนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะห้าร้อยบาทนะคะชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคุณลูกค้าจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนี้เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่คำนะคะ วัดโพปล้ำอ่างทองนะคะ ถ้าหนูพูดชื่อไม่ถูกก็ขออภัยน่าจะเป็นคก หลวงปู่คำหรือกำ เขาจะเป็นคอควายมากกว่านะ ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทนะเบี้ยแก้นะคะหลวงปู่คำเนาะอืม วัดโพปั้ม อ่างทองนะคะคุณลูกค้า นี่นะสวยๆกันเลยนะคะ มันมีเขย่าแล้วมันจะหนืดหนืดยังไงก็ไม่รู้เนอะ อันนี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะห้าร้อยบาทนะคะสวยๆเลยนะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้า สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบแปดนี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะพระบานๆนะคะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ